ครับวันนี้ก็จะมา ทดสอบโปรแกรม ในส่วนของ sensor นะครับ ก็ จะแบ่งเป็นแกน x y และ z นะครับ โดย ปัญหาที่เราพบก็คือ การหมุน sensor ได้เพียง 90 องศานะครับ แล้วทำให้กราฟมันเด้งผิดปกติไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการกดปุ่ม Start นะครับ ตอนเริ่มต้นนะครับแกน x y จะอยู่ที่ ประมาณเกือบ0นะครับ แล้วก็ z จะอยู่ที่เกือบ 255 นะครับ ถ้าเรา สังเกตดูนะครับว่าอันนี้คือ ตัวเลขแสดง byte height ที่ส่งมานะครับ byte height จะเป็น0ทั้ง 3 อันเลย ทั้ง x y และ z นะครับ แล้วผมจะลองบิด sensor ดูนะครับ เห็นไหมครับ byte height ของ แกน x จะเปลี่ยนเป็น 255 ทันที เพราะว่า กราฟนั้นได้ตกลงไปใต้ เหมือนกับใต้แกน0นะครับ มันเหมือนเป็นตัวเช็คว่า เกิดการ overflow ลงไปแล้วนะครับ ถ้าผมตั้ง sensor ไว้เหมือนเดิม byte height ก็จะกลายเป็น0หรือในทางกลับกันนะครับ ถ้าผมเอียง sensor ในอีกด้านหนึ่งนะครับ กราฟของ x นะครับ ก็จะค่อยๆเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปนะครับ และพอมันเลื่อน เกิน 90 องศา มันก็จะตกลงมาข้างล่างนะครับ กราฟจะตกลงมาข้างล่าง แล้วสังเกต byte height ของ x นะครับ ว่าเป็นเลข1อันนี้ก็เป็นการ บอกถึงว่ามันเกิด overflow ของกราฟนะครับ เกินที่จะรับได้นะครับ ในขณะเดียวกันแกน y ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าผมเอียง sensor ไปในทิศทาง ด้านที่มัน เห็นนะครับ แกน y จะค่อยๆขึ้นนะครับ และถ้าแกน y มัน เกิน 255 เมื่อไหร่ มันก็จะตกไปที่0นะครับ แล้วก็ byte height ของแกน y ก็จะแสดงเป็นเลข1นะครับ เห็นไหมครับ แล้วถ้าผมปล่อย sensor กลับมาที่ตำแหน่งเดิม byte height ของแกน y ก็จะเป็นเลข0นะครับ ก็อันนี้คือปัญหาหนึ่งนะครับ ว่าทำให้ sensor ไม่สามารถหมุนได้เกิน 90 องศา เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเพื่อ ใช้ byte height และ byte low ในการกำหนด การ overflow นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ
5 2 ทุ่ม